ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ณ โรงแรมไอโฮเต็ล จังหวัดขอนแก่น นายวัชระ อัญโยธา ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น มอบหมายให้นายขันตรี โสภาพิษ รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายจินกวี แสงอรุณ ศึกษานิเทศก์ชำนาญการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีลงนามความร่วมมือ และอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านการเขียน และการคิดขั้นสูง ระหว่างคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 1 ในการนี้รองศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ให้กำลังใจโรงเรียนขนาดเล็ก ในการพัฒนาสมรรถนะการอ่านการเขียนและการคิดขั้นสูง ซึ่งเป็นพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเรียนและการดำรงชีวิตของนักเรียน